สวัสดีครับ ครูชินคนธรรมดาเด้อครับมื้อนี้ครูชินคนธรรมดาเด้อครับสิพาไปเที่ยว วัดหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุนนี่เพิ่นมีชื่อเสียงมากเลยนะครับ ผมคนสระแก้วนะครับแต่ก็บ่ค่อยรู้ปานใด นะแต่ว่าคนทางอื่นนี่เพิ่นสิมา หาหลวงปู่หมุนนี่ หลายเลยนะครับ เพิ่นมาจำพรรษาอยู่นี่ กะสิมาก็ออกจากอำเภอวัฒนามาประมาณ 5-6 กิโลนะครับมาทาง ทิศเหนือนะครับก็คือทางไอ้เส้นทางไปทางภาคอีสานนี่แหละ นะครับ ขึ้นมา เนี่ยผมแล่นอยู่นี่ ปัตตานีมันก็สิมีป้ายบอกอยู่ว่าวัดหลวงปู่หมุน นะครับ เฮาก็แวะอันนี้เลยเนี่ยผมสิเลี้ยวแล้วเด้อครับนี่ วัดหลวงปู่หมุน ทางเข้าสิเป็นจั่งซี้เด้อครับนี่ ทางเข้าวัดเพิ่นจากถนนที่เฮาแล่นขึ้นไปทางภาคอีสานนี่ประมาณ500เมตรครับก็ถึงวัดเพิ่นแล้วเพิ่นเป็นวัดป่าเด้อครับ วัดป่าหลวงปู่หมุน เป็นทางคอนกรีตเข้าไปอย่างดีเลยเด้อครับ หม้องนี้สิเป็น ที่จอดรถเด้อครับนี่ วัดเพิ่นสิอยู่ทาง ซ้ายมือหม้องจอดรถสิอยู่ขวามือเด้อครับ หลวงปู่หมุนนี่เพิ่นก็สิมีชื่อเสียงทางด้าน ของขลังวิชาอาคมนั่นล่ะครับแล้วก็ คำสอนต่างๆนะครับ การปฏิบัตินะครับเป็นวัดป่าครับสายป่า เพิ่นปฏิบัติได้เนาะครับนี่ที่จอดรถ อันนี้เป็นลานจอดรถเพิ่นเด้อครับนี่ พาขี่มา ปฏิวัติเพิ่นอยู่ทางพุ่นครับนี่ เพิ่นก็สิมีป้ายต่างๆนะครับทางเข้า ทางเยี่ยมชม บรรยากาศในวัดก็ร่มรื่นดีครับ ตรงนี้ก็สิเป็น หอระฆังนะครับนี่หอระฆังเพิ่น สูงเลยเด้อครับนี่มันสิเฮ็ดเป็น รูปจั่งซี้ เป็นวัดป่าหนองหล่มนะครับวัดหลวงปู่หมุน เป็นหอระฆังเพิ่น สิมีระฆังอยู่ข้างในนะครับเข้าไปเบิ่ง จัดบรรยากาศ สิมีหอระฆัง ฆังอยู่ข้างในครับ เพิ่นก็สร้างตามความเชื่อ เพิ่นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวสิพาเข้ามาเบิ่งโบสถ์เพิ่นเด้อครับ นะหม้องนั้นมันเป็นถ้ำฤาษีอยู่ว่าซั่น ครับ นี่ วัดป่าหนองหล่มนี่หรือวัดหลวงปู่หมุนนี่เพิ่นสิมีโรงทานนำเด้อครับอยู่ทางพู้น ทานให้ฉันอาหารมีร้าน ขายของนำ เป็นโบสถ์ ปลอดภัย เราไปเบิ่งโบสถ์เพิ่นเด้อครับ ก็บ่ได้อันนี้ ก็สิมีพระเก่าแก่ของเพิ่นอยู่ โบสถ์เพิ่นสิเฮ็ดเป็นไม้นะครับลักษณะไอ้ ฝ้าสิเป็นไม้เด้อครับ สร้างให้มันแล้วดีปานใดนะครับ สิเป็นพระแก้วมรกตมั้งนี่ครับ องค์ใหญ่นะครับก็สิมีคาถาบูชานำ พระพุทธชินราชก็มี นะครับ ก็มีรูปปั้นหลวงปู่หมุนนำนะครับ สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ศาลานะครับที่เพิ่นจำหน่ายของขลังนะครับ เครื่องรางของขลังหลวงปู่หมุนนะครับ ทางพู้นสิเป็นโรงทานนะครับ พู้นไปทางพู้นย่างไปสิมีโรงทานอาหารครับ ตรงนี้สิเป็นที่จำหน่ายของขลัง หนองหล่ม ที่บูชาเด้อครับ โทษ ที่บูชาของขลัง สิมีคนเพิ่นเข้ามาหลาย ก็มีพระอยู่ คล้ายๆเป็นศาลาเป็นกุฏิครับ เป็นโบสถ์อีกวิหารอันหนึ่งนะครับ เป็นโบสถ์หรือวิหารนะ มีพระพุทธรูปวางสิให้กราบ ตรงนี้ก็สิมีเป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงปู่หมุนนะครับ คล้ายๆเป็นของเพิ่นเลย แต่ว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งจั่งสิมีกาบนะครับ เฮ็ดไว้คือเพิ่นครับ สิมากราบบูชาหลวงปู่หมุน อันนี้วัดหนองหล่มนะครับ อยู่อำเภอวัฒนา จังหวัดสระแก้ว หลวงปู่หมุน ตรงนี้สิมีคนมากราบหลายนะครับ อยากได้หยังก็สิมาขอนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเครื่องรางของขลังเด้อครับ เพิ่นสิมาอันนี้กัน มาบูชาในวัด วัดเพิ่นมีตู้ ATM นำเด้อครับ เอ๊ะ ขออนุญาตบันทึกได้อยู่เนาะครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิมี <coughs> พระหลวงปู่หมุนครับ มาบูชาได้เด้อครับ สิมีรุ่นต่างๆนะครับ สิมีพระรุ่นต่างๆของหลวงปู่หมุนนะครับ เดี๋ยวเราจั่งมากราบเพิ่นเด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถานที่รอบๆวัดก่อนเด้อครับ ว่ามีหยังอีกนะครับ เมื่อกี้ไปเบิ่งโบสถ์แล้วเนาะ ก็มาเบิ่งจุดที่เอาหุ่นขี้ผึ้งเพิ่นไว้นะครับ ตรงนี้เป็นเหมือนเพิ่นอยู่เลยเด้อครับ ศาลานี่ที่เราลงมานี่ บัดตานี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศ รอบๆบรรยากาศวัดนะครับ มันก็สิมีหม้องนั่งนะครับพัก มีหม้องกราบพระ แล้วผมสิมาเบิ่งหม้องนี้เพิ่นพากันมาไหว้ นะครับมากราบแล้ว เพิ่น รู้สึกว่า ได้โชคได้ลาภครับ ตรงนี้ เห็นเพิ่นมากราบกัน นี่ครับนี่เพิ่นมากราบกันหลายเลย เดี๋ยวผมก็สิมากราบอยู่คือกันนะครับนี่ ตรงนี้สิเป็นรถที่ หลวงปู่หมุนเด้อครับ นี่ เพิ่นใช้ในการเดินทางนะครับ แล้วคนมากราบมาขอ โชคขอลาภนะครับ มาเฮ็ดอิหยังก็สิประสบผลสำเร็จครับตรงนี้ นั่นแหละ ก็แล้วแต่ดวงคนเรานำเด้อครับผมก็เคยมากราบอยู่ แต่ก็ว่า ท่านได้ ประสบผลสำเร็จครับแต่ว่าไอ้สอบถาม ผู้เพิ่นมากราบนะครับเพิ่นสิ ได้โชคได้ลาภนะครับแล้วเพิ่นก็สิมาเรื่อยๆ นี่เพิ่นก็สิสร้าง นี่อีก มันก็สิเป็น นี่แหละครับ เครื่อง เพิ่นได้เงินมาเพิ่นก็สิมาสร้างวัดจั่งซี้ล่ะ นะครับ หลวงปู่หมุนนี่เพิ่นละสังขารไปแล้วเด้อครับแต่ว่าคุณงามความดีของเพิ่นยังอยู่ ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังเข้ามานะครับ ซอย ช่วย ต่อเติมวัดเด้อครับผมเข้ามาครั้งแรกก็ ทันได้ขึ้นหลายปานนี้เด้อครับนี่แสดงว่า ขนาดเพิ่น ละสังขารไปแล้วก็ยังมีคนนับถือเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ นำปัจจัยนะครับ มาถวายวัดแล้วก็ ของขลังก็ มาบูชาของขลังอยู่เด้อครับเนี่ย นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับนี่ที่ว่ามาทำบุญ แล้ว ก็สิได้โชคได้ลาภคือกันครับเนี่ย อันนี้ก็สิเป็น หม้องเพิ่น อยู่อีกหม้องหนึ่งนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ เพิ่นก็สิมากราบ เพิ่นก็สิมากันเรื่อยๆเด้อครับ แต่ผมสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆเด้อครับรอบๆนี่ก็สิเป็นวัดนะครับนี่เอ๊ยโทษเด้อครับ รอบๆเพิ่นสิเป็นป่านะครับร่มรื่นดีเด้อ พอเพิ่นได้ เงินมานะครับจากการ บูชาพระเครื่องหรือบางที เพิ่นได้โชคได้ลาภเพิ่นก็สิมาถวายวัดเพิ่นก็สิเอามาสร้างนี่ล่ะครับนี่ อีกน่าจะเป็นศาลาพักสงฆ์ครับนี่ เป็นกุฏินะครับกุฏิพักสงฆ์นะครับ ในป่า เป็นรอบๆศาลา พระท่านนี้มา นี่เป็นป่า ทางหลังพุ้นเพิ่นก็สิสร้างหลายอยู่เด้อครับกำลังสร้างมีอยู่เด้อครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นตะเคียนเด้อครับ นี่ สิมีต้นตะเคียนนำตรงนี้สิเป็นจุด นี่ก็เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนนะครับนี่ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้ก็ มีคนเข้ามาขอมา หาโชคหาลาภอยู่เด้อครับนี่ ก็ศักดิ์สิทธิ์ อยู่เด้อครับนี่ ทางพุ่นเพิ่นก็สิสร้างอาคารใหม่ครับ เป็นหอระฆัง อ๋อเป็นหอพระเด้อครับตรงนั้น ทางพุ่นเพิ่นก็สิสร้างอีกเด้อครับนี่แต่บ่ได้พาย่างไปเบิ่งเด้อครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ สร้างขึ้นมา เดี๋ยวผมสิ ไปไหว้สองจุดเด้อครับตรงหลวงปู่หมุนเพิ่นอยู่ แล้วก็ตรงไอ้ที่เพิ่นใช้รถเด้อครับ ถ้าไผว่างๆนะครับ บ่สบายใจหรือว่าอยากให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็เข้ามาในวัดมาเยี่ยมชมนะครับ บ่ต้องเสียตังค์จักบาทก็ได้เด้อครับนี่เข้ามาไหว้พระนะครับเพิ่นก็มีธูปมีหยังบริการ เสร็จแล้วก็สิมีโรงทานนำเด้อครับ บ่แม่นว่าแต่อันนี้นะครับ เดี๋ยวสิเอาภาพให้เบิ่งเด้อครับหลวงปู่หมุนภาพเพิ่นใหญ่ๆเลยอยู่นี่ นี่ภาพหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนนะครับ แต่ก่อนผมก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นดัง แต่ว่าวัดนี้เห็นแต่ ผมขี่รถผ่านมาเที่ยใดก็เห็นรถ แวะ เข้ามาเรื่อยนะครับ ตอนนี้สอบถามไปก็เลยว่าเออเนี่ยแหละ วัดนี้เพิ่นดังตัวนี้ หอระฆังโบสถ์ นะครับ ไก่ตรงนี้ก็หลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เด้อครับฝากติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับให้ครูชินแหน่ ครูชินสิได้นำสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านเด้อครับ สวัสดีครับ